หมอผีทำนายดวง ในหมู่บ้านชนบทห่างไกล มีหมอผีแก่คนหนึ่งชื่อว่าขุนดำ ที่ใครๆต่างร่ำลือว่า เขามีตาทิพย์มองเห็นชะตาคนได้ทะลุปรุโปร่ง คืนหนึ่ง สายชล หนุ่มชาวบ้านผู้ดื้อรั้น แอบไปหาหมอผีเพื่อขอให้ทำนายดวงชะตา ขุนดำจ้องหน้าเขาอยู่พักใหญ่ ก่อนจะพูดด้วยเสียงแหบต่ำว่า อีก7 วันเจ้าจะตายอย่างทรมาน และจะไม่มีใครเก็บศพ สายชลโกรธ คิดว่าหมอผีแกล้งขู่ เขากลับบ้านด้วยความโมโห แต่ตั้งแต่นั้นทุกคืนเขาได้ยินเสียงกลองเพลดังขึ้นจากที่ว่างเปล่า เหมือนเป็นสัญญาณเรียกวิญญาณ คืนที่ 6 เขาฝันเห็นเงาดำหลายสิบตนล้อมรอบเตียง พร้อมเสียงหัวเราะเย้ยหยัน จนเขาตื่นมาเหงื่อท่วมตัว คืนที่ 7 เสียงกลองเพลดังสนั่นไปทั่วทั้งหมู่บ้าน สายชลสะดุ้งตื่นกลางดึก เห็นขุนดำยืนอยู่ปลายเตียง ตาแดงฉาน มือถือกระดูกมนุษย์ เคาะเป็นจังหวะ เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนพบศพสายชลอยู่กลางทุ่งนา ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่บนพื้นดินเต็มไปด้วยรอยกลองเป็นวงกลมล้อมรอบร่างเขา ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ